โอเคนะครับน้องๆรถเอามาให้ช่างจ้อยรื้อละที่ว่าสตาร์ทแล้วมันแควกเนี่ยเดี๋ยวถามช่างจ้อยเลยว่าเป็นสาเหตุเพราะอะไรนะครับ มีอะไรบ้างนะที่มันมีอันนี้ช่างจ้อย
ก็มีเฟืองสตาร์ท
อันนี้อย่างแรกนะกล้องดูนะครับ ตัวสตาร์ทละหนึ่ง
เฟืองสตาร์ทเหมือนมันตีกลับแล้วมัน back แรงเลยดูฟันเลย หายหมดเลย
หายหมดเลยนะครับ
เดี๋ยวนี้ก็ต้องแกะ
แล้วก็อันนี้ใช่ป่ะไออันนี้เขาเรียกอะไร
ล้างฝั่งนู้น ไอหัวได
เดี๋ยวต้องล้างหมดเลยใช่ป่ะ
ใช่เพราะเปิดฝาครับเพราะเศษเฟืองเดี๋ยวมันเข้าไปขัด
อ๋อ
พวกชุดเกียร์ชุดอะไรพวกเนี้ย ก็เนี่ยสาเหตุแบ็คกลับ
ใช่ป่ะ ตอนที่ในคลิปตอนที่ผมสตาร์ทแล้วแก๊กแล้วปล่อยเกี่ยวป่ะตอนที่ผมปล่อยเกี่ยวป่ะ
ใช่นั่นแหละมันล้มตีหมดเลยเนี่ยรูดหมดเลย
อ๋อนี่เหรอแต่มีเปลี่ยนป่ะที่นี่มีเปลี่ยนป่ะ
มีเดี๋ยวเปลี่ยนให้ได้เพราะว่า
มี หมดเลยป่ะทุกชุดเลยป่ะเอาชัวร์ชัวร์
ใช่ มีอันนี้ก็เป็นของพวกเอเมเดของประวานปกติอ่ะ
อ๋อแล้วผมต้องบอกก่อนว่า ผมมาทำเนี่ย ก็คือผมจะดูรถคันนี้ตลอดผมจะไม่ไปไหน24 ชั่วโมง
ผมไม่แกล้งหรอกไปหาข้าวกินก่อนเลยเดี๋ยวจัดการให้
ไม่เอาไม่เอา
ไปเลย
ไปหาข้าวกินอะไรอ่ะอยู่ดูรถดิ
ไปหาข้าวกินก่อนเดี๋ยวจัดการให้เลย
ไม่คำว่าจัดการให้นี่แหละต้องอยู่แล้วต้องอยู่ดูแล้วไม่ได้
ไม่แกล้งหรอก
โอ้โห
เดี๋ยวจัดการให้รถ1.4 ล้านเอง
ไม่จะจัดการอย่ารอดูอย่างเงี้ย
โอเคเดี๋ยวจัดการให้ไปหาข้าวกินก่อนเลย
ตอนนี้มีชุดอันนี้ใช่ปะ
ใช่ก็เปลี่ยนเฟืองเป็นอะไรก็ใช้ได้ปกติแล้ว
ก็ต้องมีพันขึ้นอยู่แล้วราคาพันอัพ
ใช่เพราะน่าจะต้อง ไม่รู้น่าจะเปลี่ยนยันได
เปลี่ยนดันไดด้วยเหรอ
แตกน่าจะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 18ไม่ได้
ใช่เพราะไดมันเป็นรอย เชื่อมได้ป่ะพี่เชื่อมได้ป่ะ ที่ร้านรับเชื่อมป่ะ เชื่อมฟันเชื่อมอะไรเนี่ย
โอ้โหเปลี่ยนใหม่เถอะง่ายกว่า
ดูที่เป็นรอยหมดเลยนะเห็นป่ะตก
ใช่อาจจะเป็นเศษแล้วเพราะเดี๋ยวต้องเปิดล้างหมดเลย
อ๋อแล้วเปิดล้างข้างฝั่งนี้เลยใช่ไหม
เป็นเศษมันไปค้างไปค้ำไปเคลียร์
ก็เสร็จ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอดูช่างทำอยู่ตรงนี้
ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวจัดการให้ไป มากดดันช่างอีก
กดดันดิ
ไป
ไอ้คำว่าไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวดูเดี๋ยวจัดการให้เนี่ย
ไม่แกล้งแล้วเราจบกันไปแล้ว
รู้ว่าจบกันแล้วอย่าเผื่อมันมีงานแก้งานอะไรไง
จบไปแล้วเดี๋ยวไปหาข้าวกินกันเลย
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวรอผมรออยู่ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมปิดคลิปเดี๋ยวรอตอนเสร็จเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แกทำเลยแต่ผมไม่ไปแน่นอนเดี๋ยวผมจะรอเฝ้าอยู่นี้โอเคขอบคุณมากจะได้รู้สาเหตุว่ารถมันเป็นอะไรโอเค
เดี๋ยว